กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่นางอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม เป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี ฝันเห็นปูปูทวดที่บ่ครับคุณแม่นาง
แม่น ฝันเห็นปู่ทวดกับย่าทวด
ครับ
แล้วเพิ่นมา
ฝันเห็น ฝันเห็นปู่ทวดที่เสียชีวิตไปแล้วครับมาเขียนเลขให้สองตัวครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สามตัวจะจะจังๆว่าซั่นครับสิเป็นตัวไหนครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสีสัมผัสแม่นางครับไปรับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับคุณแม่นางสวัสดีคร
สวัสดีค่
สัวั
บ
ะแม่นางสวัสดีค่ะ
สดีค่ะ
ครับผมแม่นางฝันดีครับฝันแนวไหนครับแม่นางงวดวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยครับ
ฝันเห็นปู่ทวดกับไอ้ย่า ย่าทวดนี่ล่ะ เพิ่นมาหาอยู่คือจั่งเพิ่นมาอยู่บ้านเก่านี่นะ
ปู ปู่ทวด
ปู่ทวด
ครับผม
เป็นพ่อของพ่อ
ครับ
นี่ล่ะกับย่า ย่าทวดเพิ่นมานำกัน เพิ่นเสียหลายปีเสียได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่แต่เพิ่นเสียมานี่เพิ่นก็บ่เคยได้มาหามาหยังจักเทื่อ
ครับ
เพิ่นนี่คือจั่งฝันเห็นเพิ่นเพิ่นโลดมาหา ฝันว่าเพิ่นมาหา คือเพิ่นอยากได้กองบุญกองหยังนำบ่ เพิ่นจั่งมา เพิ่นดอกเอากล้วยมาให้ เอากล้วยใส่จานมาให้กับเงินหกบาท มันหรือเพิ่นสิมาให้โล โชคให้ลาภบอกเลขบอกเบอร์เพิ่นบ่ หรือเพิ่นจั่งใด มันสงกรานต์แล้วก็สิเข้าพรรษมพรรษาจักหน่อยพฤษภามิถุนาเนาะ หรือเพิ่นอยากได้กองบุญกองกุศลบ่ เพิ่นก็ได้มาบอกเลข
เพิ่นบอกตัวไหนครับแม่นาง
เพิ่นบอก เพิ่นบอกเลขกันสามตัวนั่นสองหกเก้า
สองหกเก้า
แม่น
ครับ
บัดนี้เลขมันอยู่ใต้ขัน อยู่ อยู่ อยู่ใต้ขันนั่นเป็นโดย เป็นเลขสองห้าเลขสองตัว
อยู่ในใต้ขันใต้จานนั่นบ่ครับ
ใต้จานเป็น
อืม
ใต้ อยู่ใต้จานน่ะ จาน จานกล้วยกับเงินหกบาทอยู่ในขันเพิ่น เพิ่นเอา
ครับ
เพิ่นเอาปรุง ปรุงให้น่ะ
ครับ
จ้ะ
เงินหกบาทกล้วยก็เก้า
เงินหก กล้วยก็เก้า
ครับก็เก้าหกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อันบาดนี้อัน
อืม
ปู่ทวดที่เพิ่นมาหานั่นเพิ่นอายุจักปีล่ะครับ
ปู่ทวดนั่นได้เก้า เก้าสิบกว่าปี เก้าสิบเอ็ดปีนั่น ย่า ย่าทวดนั่นได้แปดสิบเจ็ด
ย่าแปดสิบเจ็ด
แม่น
ครับปู่ทวดเก้าสิบหก
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดปี
โอ้เก้าสิบเอ็ดขอโทษขออภัย เอฟซี
ใช่ค่ะ
ครับ เก้าสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แต่เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับเพิ่นบอกเลขสามตัวนี่
แม่น
ครับ
เพิ่น เพิ่นบอกเลยเพิ่นว่าสองหกเก้า แต่ว่า อั่น เลขอยู่ใต้จานนั่นเพิ่นเขียนใส่กระดาษมันอยู่ใต้จานเป็นเลขสองห้า
สองห้าเขียนใส่ในใต้จาน
ค่ะ ค่ะเขียน เพิ่นเขียนใส่กระดาษมันอยู่ใต้จานนั่นน่ะใต้
ครับ
ใต้จานเพิ่นเอาวางไว้ให้
อืม
ส่องเข้าไปเป็นเลขสองห้าอยู่ใต้จานค่ะ
สองห้า ครับเอาลองเบิ่งกับแม่นางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สองนี่ครับ จั่งใดอีกครับแม่นางบัดนี้
จั่งว่า หรือเพิ่นก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ ตั้งแต่มาอยู่บ้านใหม่ก็บ่ บ่เคยฝันเห็นบ้านเก่าจักเทื่อ ก็คือบัดนี้จั่งใดจั่งมาฝันเห็นเพิ่น หรือเพิ่นสิมา มาโปรดมาโพยมาให้โชคให้ลาภบ่จั่งใด
ครับ อัน บ้านเก่านี่บ้านเลขที่เท่าใดครับ
บ้านเก่าบ้านเลขที่ หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
บัดห่า เอฟ ซี ถามหาบ้านเลขที่ครับ แต่ที่สำคัญที่สำคัญนี่เพิ่นบอกแล้วครับเนาะสองหกเก้ากับสองห้า
ค่ะ
ครับก็ตัดเลนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสิจดใส่กระดาษไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดอีกครับ ปู่ทวดครับ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใด มีแต่เพิ่นว่า อันนี้ล่ะนี่ อยู่ อยู่นี่ล่ะ เอา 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 เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยได้รับเอาจานนั้นนำเพิ่นนั่นน่ะค่ะ
โอ้ได้รับเอาอยู่ ครับผม กล้วยก็เก้าเงินหกบาท
ค่ะ
คนตายก็ศูนย์
เพิ่นอยากได้กองบุญกองกุศลบ่
ครับ
บ่ได้ฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อนั่นน่ะ
ครับผม อ้าวครับเพิ่นก็สิอยากได้ส่วนบุญน่ะเนาะครับเนาะ เอฟ ซี คันถ้ามีโชค เดี๋ยวสิทำบุญไปให้เนาะครับเนาะใส่บาตรหยาดน้ำไปให้ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับแม่นางขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะแม่นางขอบคุณค่ะ
ับครับผม เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของแม่นางครับ เอฟ ซี เลขสามตัวสองหกเก้า สองหกเก้าครับแล้วก็เห็นอยู่ในจานกล้วยครับชัดเจนว่าสันครับ เอฟ ซี เนาะสองห้าสองห้าครับ เอฟ ซี งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่นางครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ